เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิก ก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PATTAMAONE นะครับตรงนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับผู้ชม ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัวละครนะครับสำหรับมือใหม่นะครับปี 2023 หรือ 24 วะโอเคประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมก็ปีนี้นะครับก็อะไรอัปเดตอะไรเยอะมามากมายนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาแนะนำตัวละคร 6 ดาวก่อนแล้วกันนะที่แบบว่าใช้กันได้นะครับ ก็ตัวละคร 6 ดาวนะครับ ก็จะเป็นพวก ตัวละครอย่างเช่นตู้สุ่มฟรีก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกตัวนี้ครับนี่ Black Clover ครับนี่จาก Black Clover เลยนะครับ ก็ตัวละครนี้นะครับ ก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับ ก็สุ่มได้จากตู้ Z ใช่ไหมตู้ Z นี่ตู้นี้เลยครับ เพชรนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ Star Pass ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวละครต่อไปแล้วกันนะครับ เป็นตัว Star Pass นะครับ ก็จะเป็นตัวจากอันนี้นะอีวานคอปนะตัวนี้ก็สามารถลง story ได้ยาวๆเลย แล้วก็ตัว จาก Black Clover ตัวละครนี้ก็คือมันสามารถตีแอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตีพื้นได้ด้วยนะก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับ ถ้าสำหรับมือใหม่ที่อยากสุ่มนะครับ หรือว่าถ้าเป็นมือใหม่จริง ๆ เลยนะครับ ก็สามารถแบบว่าเราลองกดกรอกโค้ดนะครับ หรือว่าหาตัวจาก Star Pass ก่อนก็ได้นะครับ ก็ตัวละคร 6 ดาวต่อไปนะครับ จะเป็นพวกทางอันนี้ก็สามารถหาได้จาก ในถ้าเราเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถเอาเวลนะครับ ไปเหมือนเป็น trade จากเอเลนนะไปเอาตัวละครมันมาแล้วก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ให้สุ่มมานะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายเลย อันนี้คือเท่มากคุณผู้ชมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนี่ปะ เท่จัดเลยตัวละครนี้ก็สามารถไปสุ่มกันได้อันนี้สุ่มไม่ได้ครับนี้ต้องฟาร์มเวลนะ แล้วก็ไปขอพรจากเอลินเดี๋ยวที่จะไปบอกนะครับว่าขอพรจากเอลินยังไงนะครับ ส่วนตัวละคร7ดาวถ้ามือใหม่ยังไม่ได้น่าจะยังไม่มีอ่ะก็ได้แรกๆน่าจะต้องสุ่ม ถ้าเรายังมาโลก2ไม่ได้คุณผู้ชมก็สามารถเอาตัวละครจากโค้ดหรือว่าจาก Star Pass มาก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวละคร S N อันนี้มันต้องใช้Star Remnant นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมหรือว่าตัวละครนี้นี่ก็แนะนำได้นะ ก็คือเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้แล้วกันนะครับอันนี้โลก2เหมือนกันนะครับ ก็เป็น raid ของมันนะครับ แล้วก็ตัวละครอันนี้ก็น่าจะอันนี้น่าจะเป็นของโลกหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมตัวนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใช้ได้นะ ถ้ายังไม่มีนะครับก็ใช้ได้นะครับ ตัวละครพวกนี้นะสำหรับตีเอเลนก็ใช้ได้มีคาถานี้ดีเลยนะครับ บวกตัง 55% นะครับ boost attack ด้วยใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ ก็พวกตัวฟาร์มตังก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าแนะนำนะ ถ้าให้มาโลก2นะ แล้วเรามี Star Remnant นะ เราสาเอ้ยเออใช่ เราสามารถสุ่ม ถ้าแนะนำให้สุ่มนะ สุ่มเป็นคูลเลอร์ก่อนดีกว่า ส่วนตัวที่เหลือก็ไม่แนะนำนะครับ ยังไม่แนะนำให้สุ่ม ถ้ายังดวงไม่ดีพอหรือว่า Star Remnant ยังไม่พอนะ แล้วก็จะเป็นตัวอันนี้ก็แนะนำให้สุ่มนะครับ ส่วนตัวพวกนี้น่าจะยังนะ ส่วนอันนี้ก็สามารถอีโวได้ แต่ก็ต้องลง story โลกหนึ่งให้เสร็จก่อน นะครับ ตัวละครนี้ต้องลง story โลกหนึ่งให้เสร็จให้ครบ แล้วเราสามารถไปลง raid ของมันได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับนี่ตัวพวกนี้ก็อันนี้จาก raid น้ำนะครับ ตัวละครฟรีนะ เราสามารถไปลง raid น้ำนะที่โลก3ได้เราต้องไปโลก3ไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นตัว slow ที่ดีมากๆเลยนะครับ ตัวหนึ่งโอเค อันนี้ก็จะเป็น raid เอเลนนั้น เอ้ยเอเลนอะไรวะ raid ของ บีทเทมอนะครับนะ ไอเซนนั่นเองนะครับ ก็สามารถ อันนี้ก็จะเป็นนะ แนะนำเลยนะส่วนตัวนี้ก็ไม่แนะนำเลยนะครับ นี่สองตัวนี้ไม่แนะนำเลย ส่วนอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับตอนนี้นะ เพราะเมื่อก่อนมันเก่งมากๆครับ ตอนนี้ไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวละครก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นเอเลนจะบอกนะครับว่าทำยังไงนะ ถ้าเราเวลเยอะแล้วเราสามารถไปแลกตัวละครอะไรยังไง เดี๋ยวเราต้องไปที่โลกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่โลกหนึ่งกันเลยนะครับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเราเกิดมาแล้วเราก็ให้เดินมาตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นเอเลนนะครับ เราสามารถกดคลิกเข้าไปแล้วครับ แล้วก็เราต้องเก็บเวลให้ครบตามที่มันบอกนะครับ เราจะแลก Star Remnant ได้แลกเพชรได้นะครับแลกโกได้นะครับ แต่ได้แค่หนึ่งครั้งนะแล้วก็แลก orb นะครับส่วน orb ก็จะประมาณนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็น orb พวกลดราคาก็พวกของ อันนี้น่าจะเป็นของอันนี้แหละคุณผู้ชม ส่วน orb ง่ายๆก็ให้ไปลงอันนี้นะครับนี่ครับทางมาทางด้านนี้เลยนะ ก็จะเป็นตัวละครเป็น raid อะไรแล้วแต่นะครับของโลกหนึ่งนะครับ ก็สามารถลงได้ก็จะมีเวล25 35นะครับ แล้วก็ เวล45นะผู้ชม ไปเรื่อยๆเลยจน50นะครับ อันนี้ก็ถ้าเรายังอยู่โลกแรกอยู่เราก็สามารถมาลงได้เลยนะครับนี่ แล้วก็แนะนำนะครับ ใครเพิ่งเล่นนะอุ้ยคือไม่ได้ ใครที่เพิ่งเล่นนะครับ แนะนำว่าให้กรอกโค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกว่ากรอกโค้ดยังไงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เวล60 75นะครับ สูงสุดก็น่าจะเป็นอันนี้90นะครับ แล้วก็เวล100นะครับผู้ชมเวล100 115เวลสูงมากคุณผู้ชมยังได้115นะครับ แล้วก็ เวล125นะครับ แล้วก็เวล135นะครับ แล้ววันนี้พี่ก็จะมาบอกแนวทางด้วยแนะนำตัวละครแล้วก็จะบอกแนวทางนั่นเองนะครับ สูงสุดเวล145 150ครับผู้ชม150สูงสุดจะเป็นเวล150นะครับประมาณนี้เอาไปที่ summon กันเลยนะครับ summon ครับก็ถ้าเรามานะครับเราแนะนำว่าให้ใส่โค้ดนะครับ แล้วก็มาจะได้แค่ตู้ X ตู้ Y นะครับประมาณนี้แล้วก็เราจะมาสุ่ม5ดาวอันดับแรกนะ โค้ดก็จะได้เพชรน่าจะประมาณหนึ่งนะผู้ชม จะบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Tower Mode นะครับ ก่อนไป Tower Mode อันนี้เวล30นะครับ แนะนำนะครับว่าให้ลงเอาEXP นะมันจะได้เยอะมากเอามาอัพนะชม ส่วนนี้ก็จะเป็น EXP เหมือนกันนะครับ เวล75นะ ส่วนไปทางด้าน Tower Mode ก็จะเป็น Tower Mode ก็จะเป็นถ้าเราลงถึง100นะครับเราก็จะสามารถได้ Star Remnant นะครับ 1,000 นะครับ แล้วก็ได้ตัวละครจาก Star Remnant ด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวโซนิกนั่นเองนะครับ ถ้าลงครบ100นะครับ หรือว่าให้เพื่อนแบกก็ได้นะคุณผู้ชม ให้เพื่อนแบกก็ได้นะครับ สามารถได้เหมือนกัน โอเคก็ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านของ ส่วน ฟาร์ม orb ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ story นะครับ ก็สามารถต้องลงให้จบนะครับ story โลกหนึ่งไม่ยากนะครับ ถ้าเรามี ตัวละครอย่างเช่น5ดาวหรืออะไรแล้วนะครับนี่แล้วก็จะมีทั้งหมด 21 นะครับ ตอนนะครับ story นะครับชมลงง่ายมากหรือว่าถ้าเราอยากลงกับเพื่อนก็เราก็สามารถลงกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น orb นะครับ orb นะครับ farming นะนั่นเองนะครับ farming ของเลเวล50นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแลก orb นะครับ ถ้าเราตังเยอะนะเราก็ถ้าเราทองเยอะนะเพชรเยอะนั่นเองนะครับ เราก็สามารถแลกได้เลยนะถ้าแนะนำนะให้แลกแค่บางอันนะครับไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโบลอนนะครับนี่นั่นเองโบลอนเราก็จะได้ตัวละครได้เพชรนะครับเราต้องใช้20 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้ orb นะครับนี่อันนี้นะครับสามารถลงได้4คนนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีตัวละครที่ดีนะครับหรือว่าเรารู้ว่าเราต้องลงอะไรตัวละครไหนตรงไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองไปต่อไปไปเลย ต่อไปก็จะเป็น Play Infinity นะครับ Infinity นี่ก็สามารถฟาร์มเพชรนะครับ หรือว่าจะเป็นฟาร์ม ฟาร์มเพชรได้ฟาร์มเขาเรียกว่าอะไร ฟาร์ม EXP ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น PVP โหมดนะครับ ก็จะได้ตัวละครเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็น rank ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ rank ก็จะเยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แค่เท่ๆนั่นเองนะเผื่อมันได้ตัวละครฟรีด้วย ก็ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โกนั่นเองไม่มีอะไรแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใครที่ไม่อยากใครที่ไม่มีเวลาเล่นนั้น หรือว่าจะมา AFK ก็สามารถ AFK ได้ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไปน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จะน่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมใครชอบนะ ก็ที่จะลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ช่องPATTAMAONEด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย